ອັນນີ້ຄືອາຫານແລງຂອງເຮົາເນາະທຸກຄົນ. ດຽວສາວວັນຊິທອດຈິລໍເນາະ ອັນໃສ່ຂີ້ ອີ່ແມ່ໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ໃຫ້ແຕ່ມື້ກ່ອນເຄິ່ງໜຶ່ງນະ ລາວແບ່ງກິນແລ້ວ ແຕ່ວ່າຢາກທອດ ເພິ່ນກໍເລີຍຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ທອດເນາະ. ມື້ນີ້ສະເໜີເມນູທອດຈິລໍ ຕຳບັກຖົ່ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍລວກດອກກະຈຽວເນາະ. ບໍ່ໄດ້ທອດເບິດດອກ ຊິຈົ່ງໃຫ້ອີ່ແມ່ເຖົ້າປົ່ນແດ່.
ສາມ
ສະບາຍດີເດີເນາະ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວວັນລັ່ນທຸ່ງເດີທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເຮັດແນວກິນແລງເນາະ ນີ້ແຫຼະອາຫານແລງຂອງເຮົາ. ຕອນນີ້ສາວວັນຊິລວກດອກກະຈຽວກ່ອນທອດຈິລໍ.
ປ້າ ຜິດພາດຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ຫົວປັ່ນເລີຍ ຕີນຕຳ.
ແມ່ມາໃກ້ໆ ໝໍ້ພົດ ເຮົາກໍໃສ່ດອກກະຈຽວລົງໄປ. ເອົາມາເບິ່ງໝໍ້ພີ້ແມ່ ລຸກມາເລີຍຈ້າ.
ເຫັນຢູ່ນີ້
ເຫັນຢູ່ບໍ່ຈ້າ? ນີ້
ໃສ່ລົດດີລົງໄປເດີ ມັນອະລ່ອຍ.
ຜູ້ ລວກອັນນີ້ເຮົາໃສ່ເກືອແລ້ວໄດ໋. ອີກແປັບໜຶ່ງມັນກໍອ່ອນລົງທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກິນລວກຜັກລວກຫຍ້າ ກິນອາຫານບ້ານໆທີ່ຫາໄດ້ເນາະ. ກິນສ່ຳມີ.
ບໍ່ໄດ້ໝົກປາແດກເນາະ.
ໝົກປາແດກອີ່ແມ່ເຖົ້າ.
ນີ້ຜັກແຊບ.
ເຮັດບໍ່ແມ່ ເຮັດແຈ່ວປາແດກກິນກັບອັນນີ້ເຈົ້າ ໄດ້ກິນກັບໝາກແຕງເນາະ. ເຮົາຊິหั่ນໝາກຖົ່ວຖ້າ ຫັກເຄິ່ງແລ້ວມັນຄືຫຼາຍໆນີ້ ມີສຽງຊິອອກມາຢູ່ບໍ່ວະ?
ບໍ່ຮູ້. ຕຳຫຼາຍກໍກິນບໍ່ເບິດ.
ตำแบบเอาพอจำๆเนาะ
มื้ออื่นวันอาทิตย์เด้เนาะ
ไปตลาด
โอ้ว่าสิไปเลาะหาเห็ดบ่เข้าตลาด
ว่าสิเมือสวรรค์อยู่มื้ออื่น
ซื้อหมูมาไว้ผัดก่อน
เฮาสิเมือนำเจ้าก็มาจั่งสิเมือสวรรค์ สิเมือถ่ายก่อนคลิปหนึ่งเลาะตลาดดีกว่า ประมาณส่ำนี้แหละ มะเขือเครือเก็บมาแต่สวนเด้พี่น้อง อันนี้ปลูกเนาะ บ่ได้ซื้อ
มันสุกบ่ทัน มันบ่ดก
โอ้ มันคือเสียงสีเกเรอยู่ซั่นแหละ สุดท้ายก็บ่หม่ม ปิ้งปลาแดก หมกปลาแดกจ้า นี่ ปลาแดกปลาคองเด้นี่ค่ะเนาะ มันเป็นปลาเค็มแม่นบ่แม่นปลาแดก ก็ดีแล้วจะเห็นแบบนี้นะ มันโตมันแข็งๆ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทุกคน มันบ่ได้เหม็นเลยได๋ มันบ่ได้มีกลิ่นเหม็นเลย เพราะว่ามันเค็มเกลือนี่ บ่เห็นบ่ แล้วก็เอาไปล้าง เอามาหมก ปาด คือสิปิ้งหลายแท้
กินห้ามื้อ
<laughs>
จะบ่ปิ้ง
เมนูของอีแม่ หมกปลาแดก ลวกผัก อาหารบ้านๆ จ้ามื้อนี้
ใส่หัวกระเทียม หัวสิงไคลงไป แป้งนัวลง หมก หอม
เดี๋ยวสิมาทอดจิโร่ทุกคน เอ้ย ขุดมาสองสามมื้อยังบ่ได้กินอยู่ พอบ่นี่ พี่ น้ำมันพออยู่สั่ง อีแม่เราบ่ค่อยกินมันเด้ พ่อซ้อนก็บ่อยากให้กินคือกัน โตเองก็บ่อยากกิน พี่น้อง บ่แน่มันเป็นสิวเนาะ กินมัน กินมันอุดตันในหน้าอีก สิวขึ้นสิว่าบ่ มันคือสิแตกเซลๆ เนาะแม่เฮาอะ เตรียมกบ <laughs> แม่เอาฝาหม้อปิดไว้ได้อยู่
คิดว่าเอาบ่ มันก็แตกนี่นะ
<laughs> ยากินแต่ได้อย่างยากเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่ามันโตแข็งน่ะเนาะ เวลาทอดนี่มันสิกินได้เบิดพี่น้อง มันเฮ็ดให้กรอบ แต่ว่าเฮาขั่วนี่มันสิหยาบ มันเป็นแข็งๆ มันก็หยาบต่างกันน่ะ เห็นบ่ หากะสิทอดกินนี่แหละ เพราะว่าตอนซื้อมาหว่างหั้นกะป่นกินเนาะ อยากทอด ใส่ใบมะกรูดหอมๆ คือสิแซ่บ
นั่นเข้ามา เข้ามา
คิดว่านะ หมกปลาแดกต่อไป
6 โมง 13 นาทีเนาะ ไฟมัน
มึงเนาะทุกคน อันนี้แล้วแล้ว หน้าตาจิหล่อทอดขาน้อย แซ่บ กรอบสมใจอยากจ้า บ่ผิดหวังแน่นอน แป๊บนึง เฮ็ดกินให้อีแม่ก่อน มีอยู่พอ
มี มี
มื้อนี้สาวแสงก็บ่ได้ออกมาว่าถ้าเอาเค้กให้ลูกค้าเนาะ โทรหาเบากี้ก็ยังไปใส่ตุ่มกุ้ง อีแม่เฒ่าก็กินข้าวแล้วกับแกงหน่อไม้ แต่เพิ่นแกงเองได้ไหม
โอ้ย คักเพิ่น
มาเด้อ กินข้าวตำบักถั่วทอดจิหล่อ คันเห็นเบากี้แล้วบอกเรามากินข้าวหน่อยเด้อ
เห็ดปวกน้อยมันออกไปแล้ว
ปอดโห เค็มแน่ๆ
บ่อนเขาเก็บกินแล้วเห็ดปวกน้อย ตอนนี้เลยก็บ่ทันออกในโคนกระโดดน้อย
แม่นเขาเก็บแล้วบ่
จักสิไปถามไปส่อง คันเทื่อมันอยู่ก็ไปอยู่หา
จ้ะ อีก 3 มื้อจังไป
เอ้า มึงเห็นสิกูไปส่องเห็ดไข่น่ะบ้านเขาเว้ย ทั้งมึงแต่ว่าของกูไปส่องบ่เห็นสิแท้สิบังหยัง มึงมาเพราะว่าเห็ดไข่บ้านเขาเว้ย ของกูไปส่องก่อเลาะไปว่าก่อหัวเราเลาะไป ยืนถ่ายนะ
ใส่จานได้ล่ะ
เราซื้อไปหาอยู่ปากซองมาครับ
หาหยัง มีบ่
มีอยู่ตลาด
ไปซื้อหยัง เห็ดไข่
ซื้อเห็ด จักเห็ดหยัง
ผู้ใดแม่
โอ้ ไปซื้อผักให้ลูกแล้ว
เอาอยู่แกงกระดูกไง
อ้าว มันสิบูด
ปลาแดกใหม่แล้วเด้อจ้า
เออ จับเลยค่ะ มึงออก
ไว้ล้างเทื่อเดียวจ้า บ่ต้องส่ง ครัวกับเปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกอยู่ทุกคน คิวอีแม่เฮ็ดแจ่วปลาแดก กำลังโพดอ่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวก็สุกเนาะ กำลังแหมๆ นี่เห็นปะ ว้าว อันนี้หมกปลาแดกเด้อทุกคน อีแม่เราใส่หัวสิงไค หัวผักเทียมลงไปเนาะ มันสิได้หอมๆ นี่ มันก็เป็นตาแซ่บ มันก็เป็นแบบหมกปลาเค็มนะแม่นี่ เพราะว่าเนื้อมันเค็มๆ หมกปลาแดก ตำหมากถั่วทุกคนนี่ ส่ำนี่ก็ตะบากินเบิด แจ่ว แกงไก่ลูกแต่มื้อเช้า ทอดจิหล่อของมื้อนี้ มาเด้อจ้า มีแต่แนวแซ่บๆ อาหารบ้านๆ ทุกคน มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน มาเด้อกินข้าวแลงนำกันพี่น้องเนาะ มื้อนี้อยู่สามพ่อแม่ลูก
นี่เนาะ
หมกปลาแดกค่ะ
ตามร้านเขาเจ้าทอดขายนะพี่น้อง เขาเฮ็ดเป็นจานละ 100 บาทเนาะ จากจะมันมีจักโตดอก ทอดอยู่บ่ 20 โต ส่วนหลายก็สิหนักใบมะฮุด
มันจะใบมะฮุดทั้งพืช
กิโลประมาณ 20 โตคันฮอด
เริ่มโตไว้
ให้กรอบค่ะ
หมกปลาแดกนะ เหลืองอร่อย
เป็นเหลืองตรงคอมอยู่ ปืนทอดแล้วไปไม่เขาจะเป็นตัวนึง
นะ
จบ ไปเดี๋ยว
โอ้ยมาตลาดบ่
เจ้าเมื่อแล้วท่านได้ตื่นครับ
มาแล้วบัด
คือบ่ได้เสียงรถ
แม่แล้วบัด
บ่แม่นรถไฟฟ้าสิ
โอ้ยบ่พระสิหุ่งไปนี่
คือว่ารถไฟฟ้าว่ะ
โอ้รถ
รถอันนั้น
รถสีคำ
รถเลยคำ รถอันนี้เขาอยากได้ไหม
รถอันใด
เนี่ยมาหา
ยังว่า บ่แม่น
เอามาหาออกมา
งามเงียบ
เกียน
อืม
เกียนสกูปีเอง
อืม
สกูปีเองไอ้แกนเกียนไม่ใช่หรอก งามได
อืม เสียงพระเอกเข้ามา
มาเด้อ ใหญ่เอามาเปิด กินข้าวห้องก็ลงมือหนึ่ง
เหนื่อย
ทอดจีรอจ้ะ
ไปยิบตุ่มกุ้ง
ไม่ใส่
ย่านแล้วว่าจะไปใส่ตุ่มกุ้งจนมืดยังวันใส่ยิบแล้ว
ตอนนี้น่ะ
มันขาดบ่
เฮ้ยอยู่บ่แม่นรถ
ขาดใส่น้ำได้ก็ขาดย้ำนั่นอะไร
กระปู
กระปูกาดให้มันเข่าแล้วมันก็ออกมาได้
อืม ครับ
นำรถจ้ะ
จำถั่วเขาจะ
มาพี่น้องจ๋ากินข้าวเย็น
เชฟด้วยจะมาสวนฮะ
ก็สิกินอย่างอยู่หันคือยายแกงทำไม
จำถั่วก็บริจาคลายได้อะ
บ่อิ่ม
เอากลับมา
แซงไม่ได้ออกมาติ
จะจำไหม โทรหาแล้วอ่ะ
ยายแกงทำไมว่าแกงเพื่อแซงเพิ่นว่า แกงทำไมไล่
อืม
เขามาขายทำไมไล่กันเลยซื้อซอยเขา
ถ้าเขามาเอาเค้ก
มื้ออื่นแล้วออกมา
เอาค่ะ
เนาะ
เสียงจำรถ
พอจะหาบวบใช่
เพิ่นมาหาอีก
บวบมันตัวเย็นเพื่อน
ทางนี้ก็เฮ็ดอันแจ่วอันนี้ถาเลยสิมาได้แล้ววะ
เอาไว้ถึงมากินข้าวพริกเนาะ
แต่ว่าเราแกงแล้วก่อนเราเลยกินก่อน
ตัวเห็ดชะ
เฮาก็ช่วยเขาให้ตอนเรากินแกงแล้วนะแม่
เลยแต่เวนนี่พูด ตั้งแต่คนมา แล้วแกง
พอดีเขามาช่วยเขาเพิ่นแกงแล้วนะ
ก็เลยก็
เขาด้วยประทันเมื่อบ่พูดว่านะ
เมื่อแล้ว ก็เลยเขาจะลอยเป็นตำหุ่งแล้วก็มากินพ่อ จริงแล้วแกงเลยตัวเองคน
มกประแดกเลยนะ
เอินรุ่นหรือเอินบุญ
กูสิบ่แม่นรุ่นดอก
บ่เอิ้นเจ็บแล้ว
จนบ่ถึกเลขแล้วก็ซื้อก็ถึกแล้ว
มันถึกจังเพิ่ง ซิมก็ว่ามาเลย
ขนาดว่านั่งว่าบ่ถึกเลขนางสลองย่างเป็ด
เดี๋ยวไปจุดทำไม
ไปแล้วฉันอยากไป
กินเท่าไหร่สิไปตูดน่ะอำละ
เห็นนัดอันนัดหมู่มา
เห็นบ่
เยือดมาไม่ได้
อืม
กันมาคำ
บอกเลยครับ มันก็คิดแล้วนึงอะมันบ่มี รสชาติเพิ่นเนาะ
บ่คือตัวป่ามันคือ
ฮะ
มันก็ได้กินแบบดอกกระเจียว หน่อยหนึ่ง
พันธุ์ของมันมันคือดอกกระเจียวป่า
ก็ซื่อๆ
คนมักแกงเส้นไม้
อันเนี้ย บ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บนะ เอาแกงเส้นไม้
ลองมึงติมื้อน่ะ
พวกวายพวกอันนั้นพูนเขาแก
แซ่บอยู่หวานหวาน
พอได้กินอยู่พี่น้อง เก็บได้เทละกำสองกำ
ฉันปลากับบานหุ่งบานไวๆเลยเฮ้ย
พอได้ลวก อันนี้บ่เก็บ
มื้ออื่นมีโลกคนเอามาขายอยู่ตลาดแล้ว ที่รอนะครับ
อืมพาเบิ่งดู
มื้ออื่น
ทำของขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
คนน้อยมันซ่อน
คันมีแสดงว่าเขาไปกวนแล้วว่าเหมือนนี่
มันก็จะตุขึ้นด้วยก่อน
อืม
หักมันขึ้น
ไปยังไปตาม
เอาทางมาเกลือลงเบิด
อยู่ในสวรรค์ฮันเด
มันเลย
ในหม่องลานอันที่เขาย่างเล็กนะ มันแปรขึ้นมาได้
เออ
มันเลียแหละ
มันสิขึ้นมาฮอดแล้ว
แบบมันเลีย
ป้าเถอะ
มันยังเหลืออีกประมาณแว่งจำนี่บอก
โอ้
ประมาณนี้ แล้วผังกับน้ำ
มันสิขึ้นมาแปรอันสั้นเทิงหม่องเขาเล่นแล้ว
ว่าสิไปเบิ่งอยู่มื้อ
เออ
ลานพญานาคนั่น
อื่น
โอ้
น้ำในเทิงน่ะมันหอมเด้
เขาว่า เป็นประวัติศาสตร์
เนาะ
แต่ก่อนมันขึ้นปะนะ
แต่บัดนี้พอน้ำขึ้นอยู่เทิงมันก็หอมเนาะว่างเฮาแล้วมันกวางขนาดกวางมันยังบานพังมันหอมแล้วมันล่นพังติ
มันห้อมมันก็ดันกันสูง
อืม ใครที่อยู่ใกล้แถวแบบห้วยลงกงน้ำเงินต่ำๆมันท่วม
มันอยู่เนาะ
มันอยู่กับหัวลงกกมันเนี่ยมันเคยนะแต่เก่านั้น
แต่มีปีหนึ่งนะมันถ่วมเบิดแท้นั่นนะ
รถน่ะแล่นอย่างน้ำนะ ทางไปบ่ได้นะครับนะ
อืมปีต่างนะถ่วมเบิด
อันที่ลัดไปห้องหมอใหญ่นะ
แต่บ่ได้เลยปีนะ
น้ำกำลังอ่างโทนทางเขาถ่ายลง
มันถ่วม
แถวบันหัวบันศอกกำลังเริ่ม
อืม
วาสนา เจ็บปากเลย ได้ละ แซ่บพี่น้อง สมใจอยู่มันกรอบมันกินได้เนาะอีหรอ
กรอบไปทอดมันสิแซ่บมันกรอบ ทั้งขั่วมันก็อีกแบบหนึ่ง
มันขัวมันเป็นแข็งๆแล้วแบบหยาบๆพันเด้
พวกตะแต่งเฮือนมาทอดมันจะกรอบ
โอเคจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อจ้าเนาะ
พรุ่งนี้ก็งดไปหาเห็ดอีกหนึ่งวันนะบ่ไปไปอยากไปก็ไปโลกก็บ่ไป
บ่ได้เนาะ
เมื่อยย่างจนขาลากขาลา
บ่ได้ ยังบ่เห็นบ่
พอกันคลิปหน้าเนาะ
จักไว้จะไปชอบจิ๊กจอกจิ๊กแยกแทนพอชิเมื่อตลาด
จะมาจากตลาดเดี๋ยวเขาเก็บเบิดอีก ถ้ามันเป็นห้องเจ้ามันต้องได้ไหม